นี่ภูเขาอยู่นี่ภูเขาอยู่ข้างหน้า มองในกล้องไม่เห็นนะ มันจางๆแต่มองด้วยตาเปล่านี่เห็นชัด เส้นทางอัตตปือร้อยแปดสิบห้าโอ้โหจากนี้ไปอัตตปือร้อยแปดสิบห้า อัตตปือเนี่ย แปลว่า ขี้กระบือเป็นคำภาษาเขมรอัตแปลว่าขี้ ตะปือ กระบือก็คือกระเบยแปลว่าขี้ควายอัตตปือขี้กระบือขี้ควายจังหวัดนี้ เป็นชื่อจังแขวงหนึ่งของประเทศลาวแต่เป็นชื่อเขมรเพราะว่าฝรั่งเศสยกที่เขมรให้เป็นลาวให้เป็นของลาว เลยชื่อว่าอัตตปือ ขี้ควายเยอะ เนี่ยทีเนี้ยควายเยอะนี่จำปาสักควายเยอะวัวเยอะเนี่ย เนี่ยเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดปะทะระหว่างวัฒนธรรมลาวกับเขมร เขาอยู่ด้วยกันได้ไม่รบกันลาวเขมรเนี่ยพี่น้องกันแต่คนเขมรดำคนลาวขาว เนี่ย ตัวนี้เลยผสมผสานกันไป ใครอยู่กับเขมรกับลาวจะดูจะดูออกเขมรดำ ลาวขาว ลูกออกมาเป็นสวย <laughs> สวยจริงๆก็คือเขมรประเภทหนึ่งที่พัฒนาตัวออกมาพัฒนาภาษาพูดออกมา เป็นพวกที่ไม่เรียนหนังสือหากินเลี้ยงช้างเลี้ยงสัตว์ไปเรื่อย เขาไม่เรียนสมัยก่อนคนไม่สมัยก่อนไม่เรียนหนังสือก็อยู่ได้ ขอให้ขยันทำมาหากินพวกสวยคือพวกเขมรประเภทหนึ่งไม่เรียนหนังสือแต่เขาเรียนวิชาคม แก่กล้ามากจึงควบคุมและบังคับช้างได้ คนเลี้ยงช้างพวกสวยเก่งมาก